พี่คะ ช่วยพวกเราด้วยนะคะ ไม่ต้องช่วยนะ จริงๆแล้วฉันเป็นพี่เลี้ยงของเด็กสองคนนี้ ไม่ใช่ซะหน่อย จริงๆแล้วแม่ของหนูเป็นคนที่ยากจนมากเลย แล้วเขาก็เลี้ยงหนูไม่ไหวค่ะพี่ เขาก็เลยเอาหนูมาปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้
จริงๆแล้วฉันเป็นแม่ของเด็กคนนั้นเองค่ะฝากลูกฉันด้วยนะคะ
แม่จ๋า
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเธอเองนะหนูน้อย
ไม่ได้นะคะจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นเขาเป็น
เป็นไรครับคุณ
เขาเป็นคนบ้าค่ะ
บ้าหรือเปล่าครับคุณใครจะมาเป็นคนบ้า
จริงๆนะคะฉันไม่ได้หลอกอย่าไปยุ่งกับคนบ้าคนนั้นนะคะ
เอ้ยคุณอย่ามาใส่ร้ายผมแบบนี้สิครับตายแล้วคนบ้า
ไม่เป็นไรนะ ฉันจะเลี้ยงดูเธอเอง ฉันเองก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่เหมือนกัน เอาล่ะ มาอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายกันนะ ว้าวดีจังเลย เป็นยังไงสดชื่นดีใช่ไหม <laughs> แล้วนี่คุณจะพาหนูไปไหนคะ หนูขอเรียกคุณว่าคุณแม่ได้ไหมคะ ได้สิ แต่จริงๆแล้ว ฉันมีความลับบางอย่างอยากจะบอกเธอ ความจริงแล้ว ฉันไม่ใช่มนุษย์ แต่ฉันคือตุ๊กตาสังหาร และฉันจะสังหารเธอ แม่จ๋า อย่าทำหนูนะ
เด็กคนนั้นหายไปไหนกันแล้วนั่นอะไรน่ะ
จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนจนแต่ผมคือประธานบริษัท
ตายแล้วขอโทษทีนะคะถ้าคุณเป็นประธานบริษัทเชิญขึ้นรถฉันมาเลยค่ะ
อ้าวจอดทำไมล่ะครับ
จริงๆแล้วรถคันนี้ไม่ใช่รถของฉันค่ะฉันยืมเข้ามา
ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วผมก็มีเรื่องจะบอกคุณเหมือนกัน
เรื่องอะไรคะขึ้นรถมาก่อนแล้วค่อยคุยกันเฮ้เธออย่ามาขึ้นรถของฉันขอติดรถไปด้วยดิไม่
จริงๆแล้วผมผมผมไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าผมเป็นผมเป็นผีกระหังที่แปลงร่างมาหาเหยื่อกินเอออย่ารีบไปสิครับรอผมก่อน
ตายแล้วช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วยโอ๊ยนึกว่าเป็นประธานบริษัทที่ไหนเป็นผีกระหัง
นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณคะ
ไม่ได้การแล้วทุกคนเราต้องไปช่วยเขาอย่าตามฉันมานะคะคุณคุณผีกระหังประธานบริษัท
จริงๆแล้วผมไม่ใช่ผีกระหังครับผมเป็นตัวตลกคุณคุณครับเออคุณครับจริงๆแล้วผมเออผมมีหนวดนะครับแล้วผมก็รวยมากเลย <laughs> โอ้แต่ผมต้องไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีได้เวลาออกล่าแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณมันหมายความว่ายังไงฉันจะมาถามว่าคุณเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นไหม เฮ้ยคุณจะไปไหนอะคะเฮ้ยผีหลอก ทุกคนเห็นเหมือนที่พี่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้นี้มันเป็นผีชัดๆเอ้ยขาพี่มันไม่มีเรี่ยวแรงเลยเนี่ย ทำยังไงดีอะ คุณครับคุณครับไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ โอ้ยแย่แล้ว พ่อฮะเกิดอะไรขึ้นแล้วนั่นพ่อซุกใครเอาไว้บนที่นอนนะครับ เออจริงๆแล้วพ่อเออ พ่อพ่อเออ พ่อพาคนมาทดสอบที่นอนนะลูก ทดสอบที่นอนอะไรฮะพ่อทำไมต้องทดสอบด้วยฮะ ก็พ่ออยากจะรู้ว่าที่นอนของเรามันนุ่มไหมเชิญนอนได้เลยนะครับ ผมจะจ้างคุณนอนพักผ่อนบนที่นอนนุ่มๆเออถ้าอย่างนั้นพ่อจ้างผมด้วยนะครับผมอยากจะได้เงินไปซื้อขนม ได้เลยลูกนอนเลยนะเดี๋ยวพ่อจะให้เงินลูกเอง ว้าวจ้างนอนก็มีด้วยเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คืออะไรนี่มันไม่ใช่แล้วนะทุกคนมาจ้างนงจ้างนอนอะไรเนี่ยเฮ้ย จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่จ้างคุณมาทดสอบที่นอนหรอกครับแต่ว่าผม คือเพื่อนของพ่อคุณไม่เชื่อลองโทรถามเลยครับ หมายความว่าไงคะเพื่อนของพ่อลองถามเลยครับลองถามเลย พ่อคะหมายความว่ายังไง อ๋อเขาคือเพื่อนของพ่อเหรอคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใช่เหรอคะเนี่ยโอเคเพื่อนแค่นี้นะโอเคฉันจะแต่งงานกับลูกนายเดี๋ยวนี้แหละโอเค เฮ้ยคุณพูดอะไรกับพ่อของฉันนะคะ พ่อคุณบอกว่าให้คุณแต่งงานกับผมครับ บ้าไปแล้วใครจะไปแต่งงานกับเพื่อนพ่อบ้าหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนมันไม่ปกตินะทุกคน ขอบคุณนะเพื่อน ลูกๆของฉันต้องการมีแม่พอดี เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยบ้าบอที่สุดเลยมันไม่น่าจะใช่แบบนี้ดิ ก่อนอื่นขอนั่งทำสติแป๊บนะทุกคนนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะโอ้ตกใจหมด โอ้ยเข้าส้วมอยู่ห้ามเข้ามานะคะคุณ เอาละค่ะทุกคนพี่ซีคิดว่าเราต้องตั้งสติแล้วก็ออกไปเจรจากับเขานะคะ เดี๋ยวก่อนขอหวีผมก่อนเมื่อกี้นี่ผมเสียทรงหมดเลยโอเคผมสวยละเราออกไปคุยกับเขากันดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วผมตั้งใจจะให้คุณมาเป็นแม่ของลูกๆผมนะครับ บ้าหรือเปล่าคะคุณหนูยังเด็กอยู่เลยหนูไม่มีความรักคุณอะไรของคุณเนี่ย ตายแล้วเจ้านายกำลังจะมีภรรยาใหม่ดีใจแทนลึกๆขึ้นเลยนะคะเนี่ยเอ้ยฉันละบอกไม่ถูกเลยค่ะ คุณแม่บ้านคะอะไรกัน จริงๆแล้วฉันไม่ใช่แม่บ้านค่ะแต่ว่าฉันเป็นสายสืบชายคนนี้ชอบหลอกผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงต่างๆก็หายไปค่ะคุณ คุณเองก็ต้องระวังตัวนะคะแต่ไม่ต้องกลัวฉันจะจับตาดูมองคุณอยู่นะคะไม่ต้องห่วง
เออจริงๆแล้วฉันนึกขึ้นมาได้ว่าฉันมีธุระนะคะขอเออขอกลับบ้านแป๊บนึงนะคะคุณ หมายความว่าอย่างไงครับ คือจำได้ว่าเออเสียบหม้อหุงข้าวไว้ที่บ้านนะคะขอกลับไปถอดปลั๊กก่อนแป๊บนึงนะคะ หมายความว่าอย่างไงครับ เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆตาแดงเฉยอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนต้องรีบเผ่นออกจากที่นี่นะคะ นั่นมัน ศพ จริงๆแล้ว ผมไม่ได้อยากให้คุณมาเป็นแม่ของลูกหรอกครับแต่ว่าผมต้องการให้คุณมาเป็นอาหารของลูกของผม หมายความว่ายังไงคะแล้วนั่นคืออะไรอย่าบอกนะว่านั่นคืออาหารของลูกคุณ
พี่คะช่วยหนูด้วยเออเขาหลอกหนูมาเป็นอาหารของลูกเขา
จริงๆแล้วคุณควรจะโยนออกไปข้างนอกนะครับ มาครับเดี๋ยวผมโยนให้
เฮ้ย คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย
ได้เวลาให้อาหารลูกๆแล้วครับ
ก่อนที่พี่จะถูกไปเป็นอาหารพี่ขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมจริงๆแล้วพี่
ผีหลอก
เอ้ยอยู่ไม่ได้นะครับ
จริงๆแล้วอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับทุกคนถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
ขอขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่มาร่วมเล่นกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนจริงๆแล้วพี่อยากรักทุกคนมากเลยรู้เปล่าบ๊ายบายจุ๊บๆ